เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ได้รับความสนใจอย่างมากบนโลกออนไลน์ และก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์กันเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวนะครับ เมื่อล่าสุดได้มีการแชร์โพสต์จากหนุ่มผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งนะครับหลังได้ออกมาเล่าเรื่องราวหลังจากที่ประสบปัญหาอกหัก เนื่องจากผิดหวังในความรัก ก่อนที่เจ้าตัวนั้นนะครับได้เปิดแชทไลน์มาแล้วเจอกับคำพูดแม่ที่ส่งมาให้ งานนี้บอกได้เลยว่าเถียงไม่ออกเลยทีเดียว เรื่องราวดังกล่าวนี้จะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยครับทำเอาแชร์กันสนั่นเลยทีเดียวนะครับเมื่อล่าสุดหนุ่มผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งนะครับได้ออกมาโพสต์ภาพแชทการสนทนาระหว่างตนเองกับคุณแม่ หลังจากที่เจ้าตัวนั้นนะครับต้องพบเจอกับปัญหาเรื่องความรัก เนื่องจากผิดหวังและก็ต้องอกหัก โดยเจ้าตัวได้ออกมาโพสต์ภาพนะครับพร้อมกับระบุข้อความเอาไว้ว่า เปิดไลน์มาจุกอกเวอร์แบบเถียงไม่ออก ฮ่าฮ่าฮ่าโธ่แม่ก็คือแม่ ซึ่งจากภาพดังกล่าวนะครับจะเผยให้เห็นว่าเป็นภาพของแชทไลน์นะครับระหว่างเจ้าของโพสต์กับคุณแม่ที่คุยกัน ซึ่งคุณแม่ของเจ้าตัวนั้นนะครับก็ได้กล่าวออกมาว่าทำไมไม่หาแฟนให้ได้ครึ่งหนึ่งของที่แม่ดูแลมนละลูก แม่ก็ไม่ได้เลี้ยงลูกมาไม่ดีจนถึงขั้นต้องไปกระเสือกกระสน อยู่กับผู้ชายที่เขาไม่ได้รักหนู หรือไม่มีดีอะไรสักอย่างเลยนะลูกทำไมต้องลดมาตรฐานตัวเองไปขนาดนั้น ไม่มีก็อยู่คนเดียว อยู่กับพ่อ แม่ เพื่อน ครอบครัวสิลูก จะไปอยากคว้าของไม่ดีมาทำไมล่ะลูกเอ้ย เสียเวลาเปล่าๆ หาให้ได้สักครึ่งหนึ่งของที่แม่ดูแลหนูก็ยังดีนะลูก งานนี้นะครับหลังจากที่โพสต์ดังกล่าวได้ถูกแชร์ออกไปในโลกออนไลน์ ก็ได้มีชาวเน็ตเข้ามาให้ความสนใจพร้อมกับเข้ามาคอมเมนต์กันเป็นจำนวนมาก รวมถึงเข้ามากดไลค์กว่า 50,000 ครั้ง และแชร์กันสนั่นกว่า 30,000 ครั้งเลยทีเดียว พร้อมกับเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันมากมาย โดยหลายคนนะครับบอกกันเป็นเสียงเดียวกันว่า คุณแม่น่ารักและอบอุ่นมากๆ คำพูดของแม่จริงใจที่สุด และถูกทุกข้อ เรียกได้ว่าคำพูดของคุณแม่ของเจ้าของโพสต์นะครับทำเอาหลายคนเนี่ยโดนใจกันทั้งโซเชียลเลยทีเดียวครับ